สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือเสียงของ DreamValley นะ at Dream พบกันนะครับกับบทวิเคราะห์ Bitcoin นะครับ ประจำเช้าวันจันทร์ ไม่เช้าแล้วล่ะ สายนิดนึงละ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็พุ่งนะครับ <laughs> พุ่ง ข่าวครับผมขึ้นเพราะข่าวนะ เดี๋ยว ปลดแมสกัน พุ่งเพราะข่าวนะครับผม เจฟเบซอส อเมซอน นะครับ เจ้าตัวไม่ได้พูดนะ หรือว่าเจ้าตัวทวีตเหรอ ไม่มีนะครับ ไม่มี เป็น ข่าวที่ มีการปล่อยข่าวนะว่า Amazon นะครับ ยืนได้รับการยืนยันจากวงในเนี่ยแหละมานี้แหละว่า Amazon จะรับชำระเป็น Bitcoin นะครับ อืม แต่ Twitter เจ้าตัวไม่เห็นนะ แอดแอดไม่เห็นว่าเขาจะทวีตว่าไงนะครับ ตอนนี้ แล้วมองไงต่อ คือภาพใหญ่ยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ ร้อยนะ เดี๋ยวแอดตั้งค่าไว้ close ก็ราคาปิดนะครับ ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่าน เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ หนึ่งร้อย วันกับ สองร้อย วันนะ เพิ่ง เนี่ย เพิ่ง cross ด้วยซ้ำ dead cross dead cross สองครั้งแล้ว ครั้งก่อนเขาอะไร cross อ่า ห้าสิบ อ่ะ ห้าสิบ กับ สองร้อย แต่เนี่ย รอบนี้ก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กับ สองร้อย นะ ไขว้แล้ว นะครับ ก็นี่เส้นนี้ถ้า ถ้าเป็น White Cross ก็น่าจะเป็น อ่า เฮือก ลมหายใจเฮือกสุดท้ายอ่ะ <laughs> แตะแล้วก็ลงต่อ นะครับ ขึ้นเพื่อลง ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็ คนที่ ซื้อ ซื้อตั้งแต่บริเวณนี้ ก็อาจจะมาปล่อยแล้วก็ได้ คนที่เข้าแถวนี้เนาะ อาจจะปล่อยแล้วก็ได้ คนที่เข้าบริเวณนี้ เห็นนะ คนที่ซื้อตั้งแต่บริเวณนี้ อาจจะมีคนถอดใจแล้วล่ะ ก็หลุดไป เพราะว่า เขาเข้ามาเก็งกำไรใช่ไหมล่ะ เขาเข้ามาเก็งกำไร ถ้ามีกำไรเขาก็ต้องออก คนที่เข้าตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ อาจจะออกแล้วไปบ้างแล้วก็ ก็เป็นได้นะ อาจจะมี มี มีส่วนนะ ส่วนพวกที่เทรดฟิวเจอร์อะไรเราไม่ ไม่ ไม่ต้องนับนะครับ เผลอๆอาจจะ คนที่เข้าช่วงเนี้ย อาจจะมียอมขายขาดทุนไปบ้างก็ได้ เพราะว่ากระแสข่าวเนอะ <laughs> มัน ยังไม่มีปัจจัยที่จะทำให้ เป็นขาขึ้นได้นะครับยังยังยังไม่เปลี่ยนเทรนด์นะครับยังเป็นขาลง แต่โอ้เจ็บ เจ็บมากเลย อืมโดนไปหนักเลยไม่ได้ stop loss นะ <laughs> short เพิ่ม ครับแอด Dream short เพิ่มนะครับ คือลงต่อครับแอดมองว่าลงต่อนะ แล้วก็ Sto time frame time frame ไหน time frame day นะครับก็เกิด super sto แล้ว time frame week ก็เส้นสัญญาณก็หลุดแล้วเนาะ แอดเห็นจำได้อยู่เมื่อเช้าเดี๋ยวเข้าดูไม่ได้ อืม ลงต่อครับมองลงต่อ ก็ขึ้นเพราะข่าวเดี๋ยวก็ต้องลงละเดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องเริ่ม ค่อยๆลงละแล้วก็ ยังเหลืออีกหนึ่งข่าว Bitcoin อี ที เอฟ ถ้ามาอีกภายในสัปดาห์นี้ก็อาจจะ อาจจะขึ้นมาแตะถึงเส้น ไม่ไม่น่าถึง ก็อาจจะขึ้นมาอยู่แถวโซน สี่หมื่นสองพัน ก็ได้ ถ้าข่าว Bitcoin อี ที เอฟ ออกมานะครับภายในสัปดาห์นี้นะหรือสัปดาห์หน้าแต่เดี๋ยวมองลงต่อครับ และยังมอง สองหมื่นสี่พัน เหมือนเดิมนะยังยังไม่เป็นเหตุให้เปลี่ยนเทรนด์นะครับ ซึ่งมองจากแนวรับแนวต้านนะครับ บริเวณนี้เนี่ย ก็เคยเป็นจุดขายนะจุดขายจุดเทของ ในในสองรอบที่ผ่านมานะครับ ก็ เนี่ย นะก็เป็นเริ่มกลัวแล้วเนี่ยเห็นไหมเริ่มปล่อยกันบ้างแล้ว ก็มองต่อลงต่อครับ สองหมื่นสี่ แล้วถ้าขึ้นมาแบบนี้อาจจะได้เห็นสองหมื่นหรือไม่ก็เลขหนึ่ง เลขหนึ่งปลายๆอ่ะ รอดูรอดูรอเวลาแค่นั้นแหละ นะครับยังยังไม่จบขาลงนะครับ ก็รอบก่อนเส้นเส้นสีเหลืองไขว้นะมันลงมาเท่าไหร่เดี๋ยวดู ในวิเคราะห์แบบบ้านๆนะไม่ ไม่ลงลึก ไม่อยากใช้ศัพท์เทคนิคเยอะเดี๋ยวไม่ <laughs> เดี๋ยวไม่เข้าใจ เดี๋ยวไม่เข้าใจกัน ตรงนี้นะเอาตรงไขว้ลงมาถึงปัจจุบัน สองหมื่นสามพัน หลังจากที่ไขว้เสร็จนะจะลงมา สองหมื่นสามพัน เหรียญรอบก่อนนะไม่ไม่ใช่หลังจากที่ไขว้คือรอบก่อนไขว้ ตัดเสร็จปุ๊บก็ลงมา สองหมื่นสามพันสองร้อย กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะลงเท่าไหร่ถ้าใช้ทฤษฎีเดิม อืม หมื่นเจ็ดเนี่ย ถ้าจะเทียบกันแบบนั้นนะเทียบแรง เทียบแรงในอดีตนะครับซึ่งเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยน่าเชื่อถือนะครับน่าจะเชื่อถือนะเพราะมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่เกิดจากอดีตย้ำว่าเกิดจากอดีตส่วนในอนาคตเราเราไม่รู้ ว่ามันจะยังไงแล้วก็วิชา ทฤษฎี Elliott Wave อะไรมันก็เกิดจากอดีตหมดนั่นแหละเอามาพิจารณา การซื้อขายทำกำไรเนาะ แล้วก็ ยังเป็น ใน โลกการลงทุนทุกวันนี้ยังเป็น คนนะครับยังเป็นมนุษย์อยู่นะที่ใช้ที่เป็นที่เข้ามาลงทุนนะครับยังไม่ได้เป็น เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะยังมี ถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องมีจิตใจถ้ามีจิตใจก็ต้องมีความกลัวนะครับก็ยังมองลงต่อนะครับมีความโลภมีความกลัวมีความหวังเนาะ ลงต่อครับลงต่อ ขึ้นพอข่าวเดี๋ยวพอหมดอิทธิพลเดี๋ยวก็ต้องลงต่อ เป้าเดิมครับ สองหมื่นสี่พัน แอดก็ short ต่อนะ ก็ระมัดระวังกันด้วยครับ ก็อย่างที่บอกนะหลายท่านหลายกูรู วิเคราะห์ว่าจบขาลงแล้วมีแอดคนเดียวนะที่ยังบอกว่ายังไม่จบขาลงนะครับ ก็ตามเนื้อผ้า ลงต่อครับ สองหมื่นสี่พัน มีแน่นอน รอแค่เวลาอย่างเดียว เพิ่งไขว้เนี่ย เส้นเพิ่ง cross นะครับ เอ็ม เอ ร้อยกับสองร้อย cross แล้วนะเสร็จแล้วนะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ